ไร ในเมื่อเราไม่ใส่ใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันนี้ดิฉันแจ่มนภาจะมาชวนทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ อย่างทุกวันนี้เราก็ทราบกันดีนะคะว่าปัญหาการทิ้งขยะของเรามันไม่ค่อยมีที่มีทาง เป็นปัญหามาหลายปีแล้ว แก้ยังไงก็ไม่หมด เมื่อไม่มีที่ที่จะทิ้งขยะ เราก็ควรจะเห็นมาช่วยกันหันมาช่วยกันลดขยะในครัวเรือนเราค่ะ เราควรจะแบ่งขยะในครัวเรือนเราเป็นสาม สาม สามที่ค่ะ อย่างแรกคือขยะที่ใช้รีไซเคิลได้หรือนำมาใช้ใหม่ได้ เราขายได้เราก็เอามาขายให้มีให้เป็นเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับขยะอย่างที่สองที่เราแบ่งไว้ เราก็ควรจะที่มันย่อยสลายได้ เราก็ควรจะเอามาใช้เป็นปุ๋ยหมัก เพื่อเอาไปนำไปใช้ในการเกษตรของเราต่อไป และเป็นการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยชีวภาพใช้อีกด้วยสำหรับขยะอย่างที่สามคือขยะที่ไม่สามารถจะย่อยสลายได้ และเป็นขยะที่ขายก็ไม่ได้ เราก็ควรจะนำไปฝังกลบ มันจะใช้พื้นที่ในการฝังกลบไม่มาก เพราะว่าขืนเราเอามาเผา มันก็จะเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ นอกจากการเผาขยะแล้ว เราก็ควรจะไม่เผาตอซังข้าวด้วยนะคะ ก็ซังข้าวนี้ถ้าเผาแล้วก็มันจะเป็นมลพิษ คือมันจะไปทำลายสิ่งแวดล้อม แมลงที่เอ่อเป็นมิตรกับดิน ก็จะทำก็จะถูกทำลายไปด้วยในการเผากอซังข้าวนะคะ นอกจาก นอกจากจะทำลายแมลงแล้ว เราก็ยังเป็นมลพิษทางอากาศ จะทำให้เกิดเป็นโรคระบบทางเดินหายใจของคนในชุมชนเราด้วย นอกจากนั้นการเผากระชังข้าวแล้วก็การกำจัดขยะแล้ว เรายังจะต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือต้นไม้แล้วก็แหล่งน้ำที่เรามีอยู่ในชุมชนค่ะ แหล่งน้ำเราก็ควรจะช่วยกันไม่ให้เอาสิ่งปฏิกูลหรือเศษไม้ใบหญ้าขยะหรือสารพิษลงไปในแม่น้ำ เพราะมันจะเกิดทำให้เกิดการเอ่อไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกันรณรงค์และปกป้องเอ่อคนที่จะเอาขยะไปทิ้ง ชุมชนเราจะอยู่ได้อย่างสบายใจและมีความสุข ถ้าเราใส่ใจช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ